สวัสดีครับผมพามาดูโครงการที่ดินจัดสรรแบ่งขายครับ ใกล้หาดทุ่งวัวแล่น เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรครับ ครับ ถนนสี่เลน มีอนาคตแน่นอน นะครับ ถนนกว้าง ประมาณ เก้าเมตรห้าสิบ นะครับ ตึกตรงนี้ก็ ซื้อไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อผม ผมก็มาทำต่อครับ ครับ ไฟเข้าถึงแน่นอน ผมพาดู ครับเข้าออกได้สามทางครับ ข้างโครงการ แล้วก็ข้างหลังโครงการ อันนี้ด้านหน้าโครงการครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ